สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับช่องอัดไทยอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยก็จะนำข้อมูลเหรียญกษาปณ์นะครับอีกหลายๆเหรียญอีกหลายๆชนิดราคานะครับมาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนเป็นประจำนะครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมเหรียญหรือก่อนการซื้อการขายนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นมีจำนวนการผลิตมากน้อยแค่ไหนและมีราคาซื้อขายหรือยังก็จะได้นำข้อมูลส่วนนี้มาฝากกับพี่ๆเพื่อน เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้นำ3เหรียญนะครับที่มีราคาบอกได้เลยว่า หลักหลายแสนนะครับ3เหรียญนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนะครับ มาดูกันเผื่อนะครับใครมีเก็บก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับถ้ามีก็นำเสนอให้ร้านที่เขารับซื้อนะครับมีเขารับซื้อจริงนะครับเหรียญแต่ก็จะเป็นเหรียญที่หายากสักเรื่องหนึ่งนะครับบอกไว้ก่อนนะครับมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับว่าเป็นเหรียญไหนนะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับนำมาฝากนะครับเหรียญแรกกับราคาซื้อขายที่สูงหลักแสนถึงหลายแสนนะครับเหรียญนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญ5บาทนะครับเป็นเหรียญ5บาท นี่นะครับด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงนะครับเหรียญ5บาทคิวโปนิเกิลนะครับ สอดไส้ทองแดงนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่9ด้านหน้าจะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็รัชกาลที่9นะครับแล้วก็รูปพ่อหลวงตรงกลางนะครับส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดราคา5บาทนะครับประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2529 นะครับเนี่ยครับเหรียญนี้นะครับเป็นพ.ศ. 2529 ชนิดราคา5บาทนะครับ รูปก็จะเป็นรูปทรงกลมอย่างนี้นะครับด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงด้านหลังก็จะเป็น รูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับเขียนคำว่าประเทศไทยพ.ศ. 2529 ชนิดราคา5บาทนะครับนี่ครับอย่างที่วงกลมสีแดง ลูกศรชี้ให้ดูนะครับ เช็คดูนะครับเหรียญนี้นะครับแต่เหรียญนี้ที่ว่ามีผลิตออกมาใช้เยอะๆก็มีปีพ.ศ. 2530 แล้วก็พ.ศ. 2531 นะครับ ก็อาจจะอยู่รวมกันคละกันอยู่ก็ได้นะครับจำนวนการผลิตเหรียญนี้ไม่มีข้อมูลนะครับแต่ที่เห็นนำออกมาใช้สู่ระบบหมุนเวียนก็มีอยู่2พ.ศ.นะครับพ.ศ. 30 แล้วก็พ.ศ. 31 นะครับหลังจากนั้นก็ไปผลิตเป็นเหรียญใหม่นะครับเป็นชนิดเก้าเหลี่ยมมาแทนนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ลองค้นคว้าแล้วก็ ศึกษานะครับหาตรวจดูนะครับเผื่อพบนะครับกับเหรียญ5บาทคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงด้านหลังเป็นรูป หัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แบบที่เห็นในภาพแบบนี้นะครับเผื่อเจอนะครับอาจจะคละเคล้ากันอยู่กับปี30กับปี31ก็ได้นะครับ เหรียญนี้มีราคาซื้อขายสูงนะครับหลักแสนถึงหลายแสนนะครับตามสภาพและการตกลงระหว่างคนซื้อกับคนขายนะครับที่จะตกลงกันนั่นคือราคาที่แท้จริงนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับกับชนิดราคา5บาทพระที่นั่งเรือสุพรรณหงส์ครับมาต่อกันที่เหรียญที่2นะครับเป็นเหรียญหายากที่มีราคาแพงหลายแสนเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นั่นก็เป็นเหรียญ5บาทเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ5บาทคิวโปนิเกิลนะครับพระบรมรูปพระครุฑพ่านะครับ ครุฑเฉียงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับชนิดราคา5บาทนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงแบบนี้นะครับเขียนว่า สยามินนะครับ รัชกาลที่9นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นครุฑเฉียงแบบนี้นะครับเขียนคำว่ารัฐบาลไทยนะครับ5บาทแล้วก็มีครุฑเฉียงนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับพ.ศ. 2524นะครับอย่างที่เห็นตามภาพนี้นะครับตรงที่วงกลมไว้นะครับใครมีเหรียญ5บาทครุฑเฉียงนี้เยอะๆนะครับก็ลองไปตรวจสอบดูได้นะครับเผื่อมีพ.ศ. 2524นะครับเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับจึงมีราคาสูงนะครับ ราคาสูงพอสมควรนะครับราคาที่เขาประเมินไว้อ้างอิงตามหนังสือกษาปณ์นี่ ตั้งแต่หลักแสนถึง600,000เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่นักสะสมเขาตามหาแล้วก็มีราคาที่สูงนะครับกับเหรียญ5บาทครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2524นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ถ้าพูดถึงตามหลักนะครับที่เห็นนำออกมาใช้เยอะๆนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนก็มีอยู่2พ.ศ.นะครับเป็นพ.ศ. 2520 แล้วก็พ.ศ. 2522นะครับแล้วก็มามีเหรียญนี้นะครับพ.ศ. 2524นะครับนี่นะครับราคาที่เขาอ้างอิงไว้นะครับวงกลมมาให้ดูนะครับสูงถึง 600,000นะครับถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆหรือเหรียญ UNC นะครับก็ลองนำมาตรวจสอบดูนะครับสำหรับใครที่มีเหรียญ5บาทครุฑเฉียงแบบนี้นะครับ ลองตรวจสอบดูเผื่อโชคดีนะครับมาอันดับที่3นะครับเหรียญที่3กับราคาหลายแสนเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่ครับมาดูกันครับ เผื่อใครมีนะครับลองดูตรวจสอบดูนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา1บาทนะครับเนี่ยครับเป็นเหรียญชนิดราคา1บาทของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ นี่ครับด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงนะครับแบบนี้นะครับ เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็รัชกาลที่9แล้วก็มีรูปในหลวงรัชกาลที่9อยู่ตรงกลางนะครับส่วนด้านหลังก็จะเขียนคำว่าด้านบนเป็นรัฐบาลไทยซ้ายขวาเขียนคำว่า1และบาทนะครับพอเป็นพ.ศ. 2493นะครับก็ถือว่าเป็นพ.ศ.ที่ลึกเหรียญหนึ่งนะครับของพ่อหลวง รัชกาลที่9เรานะครับยุคต้นๆนะครับเนี่ยครับเหรียญชนิดราคา1บาทเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่9ด้านหลังเป็นรูปตราแผ่นดินนะครับชนิดราคา1บาทรัฐบาลไทยนะครับพ.ศ. 2493นะครับ เป็นเหรียญคิวโปนิเกิลนะครับพระบรมรูปตราแผ่นดินพ.ศ. 2493นะครับชนิดราคา1บาทขนาด27มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับจำนวนการผลิตไม่มีข้อมูลนะครับนี่นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับพ.ศ. 2493ชนิดราคา1บาทนะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีราคาแพงและ ซื้อขายนั้นสูงมากนะครับที่นักสะสมเขาต้องการและตามหานะครับถือว่าเป็นในอันดับต้นๆของเหรียญหายากเลยนะครับกับเหรียญชนิดราคา1บาทพ.ศ. 2493นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ จำนวนการผลิตไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่าขนาดของเหรียญก็ อยู่ที่ 27มิลลิเมตรน้ำหนักที่ 7.5 กรัมนะครับจำนวนการผลิตไม่มีข้อมูลนะครับราคาซื้อขายนะครับอ้างอิงตามหนังสือกษาปณ์นะครับ อยู่ที่หลักแสนถึง600,000 บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆนะครับเนี่ยครับราคาก็ขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างคนซื้อคนขายที่จะตกลงกันนะครับเนี่ยครับแต่บอกได้เลยว่าราคาสูงนะครับเขาตีไว้หรือประเมินไว้นี่ ถึง 600,000 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา 1 บาทปี 2493 นี้นะครับ ก็นำมาฝากนำมาบอกกันนะครับกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะได้นำ อีกหลายๆเหรียญนะครับมาบอกมากล่าวกับพี่เพื่อนทุกคนนะครับสำหรับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญพศไหนนะครับ พบเจอนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนก็สามารถเก็บสะสมนะครับหยอดกระปุกไว้ได้เลยนะครับอีกไม่นานหมดไปจากระบบแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนแนะนำเก็บหยอดกระปุกไว้ได้เลยนะครับเงินไม่ประกาศเลิกใช้ยังไงก็มีราคาที่หน้าเหรียญนะครับไม่แน่อนาคตข้างหน้าเมื่อเหรียญหมดไปจากระบบเหรียญที่เราเก็บหยอดกระปุกไว้อาจจะเป็นเหรียญหายากและมีราคาที่สูงก็ได้นะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม